ผัดหน่อไม้ดองเป็นเมนูง่ายๆ แต่อร่อยมากๆ ค่ะ ทานได้ไม่เบื่อ ตักข้าวสวยร้อนๆ รอเลยค่ะ เด็ดแน่นอน ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียม พริกตามชอบได้เลยค่ะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปได้เลยค่ะ หน่อไม้ดองอาม่าจะลวกน้ำทิ้งถึงสี่รอบค่ะ จะได้ไม่มีกลิ่น แล้วก็จะได้ไม่เปรี้ยวด้วยค่ะ ใส่ลูกชิ้นลงไปผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงปรุงรส ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้ว ก่อนปิดแก๊สเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ผัดหน่อไม้ดองลูกชิ้นหอมๆ เลยค่ะ หน่อไม้กรุบกรอบทานคู่กับใบโหระพาอร่อยลงตัว ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ใครชอบทานหน่อไม้รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ เพื่อนๆ นำไปทำทานที่บ้านกันได้เลยจ้า ผัดหน่อไม้ดองเป็นเมนูง่ายๆ แต่อร่อยมากๆ ค่ะ ทานได้ไม่เบื่อ ตักข้าวสวยร้อนๆ รอเลยค่ะ เด็ดแน่นอน ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียม พริกตามชอบได้เลยค่ะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปได้เลยค่ะ หน่อไม้ดองอาม่าจะลวกน้ำทิ้งถึงสี่รอบค่ะ จะได้ไม่มีกลิ่น แล้วก็จะได้ไม่เปรี้ยวด้วยค่ะ ใส่ลูกชิ้นลงไปผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงปรุงรส ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้ว ก่อนปิดแก๊สเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ผัดหน่อไม้ดองลูกชิ้นหอมๆ เลยค่ะ หน่อไม้กรุบกรอบทานคู่กับใบโหระพาอร่อยลงตัว ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ใครชอบทานหน่อไม้รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ เพื่อนๆ นำไปทำทานที่บ้านกันได้เลยจ้า